Ford เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรุ่น สี่คูณสี่ นะครับ จะให้ฟังเสียง ตอนเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ แล้วปล่อยคลัตช์แล้วก็เหยียบย้ำซ้ำๆนะครับ เสียงจะดังจากนอกตัวรถนะครับ นะครับ โทษนะครับ อาการประมาณนี้ครับ เป็น Ford สามจุดสอง นะครับ สี่คูณสี่ แคป นะครับ ก็จะทดสอบ ว่าจะเหมือนกับ สองจุดสอง ที่ผมเป็นอยู่หรือเปล่านะครับ ในกรณีที่เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ แล้วลองปล่อยคลัตช์แล้วเหยียบ นะครับ อาการเหมือนกันเลยนะครับ แสดงว่าเป็น เรื่องปกติของ Ford นะครับ